สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นำมาชื่นชมดอกซากุระฤดูร้อนนะคะ ก็คือดอกคูณนะคะ ที่มีการบานสะพรั่งนะคะ ก่อนที่เขาจะร่วงโรยไป เดี๋ยวเอาภาพมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมว่า นี่คือดอกซากุระนะคะ ฤดูร้อนนะคะ มีความสวยงามมากเลยค่ะ เลยเอาภาพมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมก่อนนะคะ ยามฤดูร้อนๆแบบนี้ได้เห็นต้นซากุระหรือได้เห็นต้นคูณนะคะ อยู่หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะ วิทยาเขตสุรินทร์นะคะ ทุกคนก็จะได้รู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็หายเครียดนะคะ ในยามช่วงที่อากาศที่ร้อนมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชื่นชมดอกเขาข้างในลึกๆนะคะ สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ยระยะลงมาสวยจังเลยค่ะ สวยค่ะ อันนี้สวยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวยนะคะ สวยค่ะ